อัสสลามุอะลัยกุมจ้า นี่ก็คือคลิปตอนที่แม่นาท้องตีน้อยได้เจ็ดเดือนนะคะครอบครัวของพวกเราก็ได้ไปเที่ยวเกาะไหหนานหรือว่าเกาะไหหลำกัน
คะ
ที่นี้บรรยากาศดีมากๆเลยจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็เหมือนเมืองไทยบ้านเราเลยนะคะ
จ้า
ไม่ว่าจะเป็นของกินวัฒนธรรมหลายๆอย่างก็เหมือนบ้านเราเลยคนที่นี้นะคะ
คะ และจ้า
ไม่ว่าจะเป็นคนแก่ๆวัยรุ่นเด็กสาวนะเขาก็กินมากปากแดงกันเลยนะคะ ช่วงที่ว่าหลายๆมณฑลของประเทศจีนอากาศหนาวมากๆหิมะตกนะคะ แต่ว่าเกาะไหหลำนะ อากาศยังคงดีมากๆเลยจ้าเทนี้นะคะก็ยังมีลูกม่วงมะม่วงนะคะ
และ
ต้นพร้าวเยอะแยะมากมายเลยจ้าถึงเหมือนเมืองไทยบ้านเราที่สำคัญเลยจ้าทีนี้ก็ยังปลูกทุเรียนเหมือนเมืองไทยบ้านเราด้วยจ้าสำหรับคนที่อยู่ประเทศจีนนะคะเดี๋ยวเขามีฐานะดีมีตังค์มากๆนะจ๊ะพี่น้องจ้าเขาก็จะมาซื้อบ้านไว้ที่เกาะไหหลำนะเพราะว่าช่วงที่หลายๆมณฑลอากาศหนาวแต่ที่นี่นะคะ
และนะ จ้า คะ
อากาศดีคนก็เลยจะย้ายมาอยู่กันที่นี่ในช่วงที่ว่าอากาศหนาวนะจ๊ะพี่น้องจ้า เมื่อก่อนแม่นาไม่เคยรู้เลยนะคะ ว่าเวลาจะมาที่เกาะไหหลำเราจะต้องนั่งเรือมานะคะ ถึงครั้งแรกที่ได้มาที่เกาะไหหลำจะบอกว่าประทับใจหลายๆอย่างของที่นี้เลยค่ะน่าอยู่มากๆเลยนะ ใครที่มีตังค์นะคะ มาซื้อบ้านที่เกาะไหหลำได้เลยจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่าน่าอยู่แล้วก็บรรยากาศอากาศเหมือนเมืองไทยบ้านเราเลย
这东西还不至于。
ลูกสาวของแม่นานะคะ ก็ตลกนี่พี่น้องเออบอกว่ามาม่ามาซื้อบ้านที่นี้ดีว่านะคะ ที่นี้น่าอยู่มากๆเลยว่านี่เล็กจริงๆล่ะพี่น้องเออที่นี้น่าอยู่นะคะ
แต่
แล้วก็ใครที่มาซื้อบ้านไว้นะ ก็สามารถที่จะปล่อยเช่าหรือว่าให้เป็นบ้านเช่าได้เลยนะคะ เพราะว่าที่นี้นะคะจะมีคนจากหลายๆมณฑลของประเทศจีนนะคะ
คะ
แล้วก็คนต่างชาติที่เข้ามาทำงานมาอยู่กันที่นี้คนที่มีบ้านนะคะ
นะ
ก็สามารถที่จะปล่อยให้เช่าได้ง่ายๆเลย ช่วงที่แม่นามาเที่ยวนะคะ
จ้า
พี่น้องจ๋าจะเป็นช่วงเดือนมกรานะ ถึงจะบอกว่าคนมาเต็มเลยนี่มาจากหลายๆเทเลยนะคะ ถึงเชื่อไหมว่าบ้านเช่าห้องเช่านี่ไม่พอสำหรับรับรองนักท่องเที่ยวเลยนะคะ เพราะว่าคนเต็มมากๆเลยแล้วก็ราคาแพงมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้นะเป็นว่าใครที่มีความสามารถมีตังค์มากๆ
เอา
ไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนนะคะ พี่น้องจ้าก็สามารถเทจะมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้านที่นี่ปล่อยให้เช่าได้เลยนะ พี่น้องคนไหนที่สนใจนะคะ ก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเกาะไหหนานหรือว่าเกาะไหหลำกันดูนะคะ เพื่อว่าใครที่แบบว่ามีไอเดียดีๆนะ ก็สามารถที่จะมาซื้อบ้านที่นี้กันไว้ได้เลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าลองไปหาข้อมูลกันแลนะถ้ามีเรื่องราวดีๆนะคะ
เดี๋ยว
ไม่ว่าจะเป็นเทประเทศจีนหรือว่าตะวันออกกลางนะคะเมนาก็จะมานำเสนอข้อมูลดีๆให้เพื่อนๆได้รู้กันแล้วจ้า อย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่นาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวดีๆให้เพื่อนๆได้รับรู้กันแล้วนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนมากๆเลยที่ติดตามคลิปนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ